1 2 3วันนี้เนาะ
วันนี้น้องณัชชาจะมารีวิว
รีวิวอะไรครับ
ลาซา
จะเปิดซื้อจากไหนนะ
ซื้อจากลาซาด้า
อ้าวเปิดมาดูนี่มีอะไร เฮ้ยมันคืออะไร แกะมาเลย กระจุยเลย ไหนมันมีอะไรมั่งเอามาดูดิ
มันโดน
เอาวางนี่วาง อ๋อ
ที่ชาร์จแบตแล้ว ก็รีโมท
เดี๋ยวเรามารีวิวบินเลยดูไหม เดี๋ยวเราบินเลยไหม
บินเลยแต่ขอสั่ง
โอเคโอเค โอ้โหเล่นโดมโชว์แล้วครับ เอาบังคับหน่อย มาซ้ายหน่อยมานี้หน่อยมึงหน่อยอย่าให้มันชน เอ้ยชนแล้ว อย่าเพิ่งเอาดับก่อนครับดับก่อนเอาไหมเอาไหม ขึ้นเลยก่อนขึ้นเลยครับ ดุมเดียว เอามาครับเลยมาครับโชว์
อายุก่อนเลย
โอ้มันนิ่งมากเลยนะครับนี่ดู
เฮ้ยมันไม่นิ่งเลย เตะ
พอแล้วมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน